ส.แสงทองการช่าง podcast รายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับส.แสงทองการช่าง วันนี้พาทุกคนมาพบกับโครงการศุภาลัย วิลล์ วงแหวนลำลูกกาคลอง 7 สัมผัสใหม่ของการอยู่อาศัย เพิ่มความสุขรอบตัวคุณ ชีวิตที่ลงตัวกับบ้านรูปแบบใหม่ ด้วยแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ที่คุณสามารถสัมผัสได้จริงกับบ้านซีรีส์ใหม่ Tropical Modern ที่ใส่ใจกับทุกรายละเอียดการใช้ชีวิตของคุณ ด้วยการเลือกใช้วัสดุคุณภาพ ประหยัดพลังงาน เช่น กระจกอนุรักษ์พลังงานเบอร์ 5 SMG ฝ้าชายคาระบายอากาศ ระบบ Home Automation เป็นต้น พร้อมทั้งยังมีอาคารสโมสร ฟิตเนส สระว่ายน้ำระบบน้ำแร่ สนามเด็กเล่น และพื้นที่สีเขียวกว่า 1 ไร่ การเดินทางสะดวก เชื่อมต่อทั้งทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษก รวมถึงรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มส่วนต่อขยาย พื้นที่โครงการประมาณ 42 ไร่ 1 งาน 30 ตารางวา พื้นที่ที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวา ราคาเริ่มต้น 4.69 ล้านบาท พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 153 ตารางเมตร ประเภทโครงการ บ้านเดี่ยว 2 ชั้น บ้านแฝด 2 ชั้น ยูนิตทั้งหมด 236 ยูนิต ทำเลที่ตั้ง ติดกับถนนรังสิตนครนายก ถนนลำลูกกา ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษก และถนนวิภาวดีรังสิต ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ใกล้บิ๊กซีลำลูกกาคลอง 5 โฮมโปรลำลูกกาคลอง 5 เทสโก้โลตัส ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคต และส่วนต่อขยาย สถานีวงแหวนตะวันออกที่มีโครงการจะสร้างในอนาคตอีกด้วย บ้านศุภลัคนา บ้านเดี่ยว 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 153 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ส่วนพักผ่อน ที่จอดรถ 2 คัน บ้านสุภรดา บ้านเดี่ยว 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 162 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ส่วนพักผ่อน ที่จอดรถ 2 คัน บ้านสุภฤทธิ์ บ้านเดี่ยว 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 178 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ส่วนพักผ่อน ที่จอดรถ 2 คัน บ้านศุภฤดี บ้านเดี่ยว 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 190 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ส่วนพักผ่อน ที่จอดรถ 2 คัน บ้านศุภฤทัย บ้านเดี่ยว 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 208 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ส่วนพักผ่อน ที่จอดรถ 2 คัน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร 1720 หรือติดตามข้อมูลและข่าวสารเพิ่มเติมของโครงการได้ที่ www.supalai.com สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ จากส.แสงทองการช่าง สวัสดีครับ